สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกนะ ประจำในวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคม 2565 นะ ขึ้น 13 ค่ำนะครับ เดือน 6 ปีขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ วันนี้ห้ามทำการมงคลนะครับ เพราะว่าเป็นวันโลกาวินาศ นะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะ มันจะมีปรากฏการณ์ดวงดาวนะครับ ซึ่งไม่ค่อยดีนัก นะ เป็นอันตรายนะครับ ดาวดับ เยอะด้วย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้ช่วงเวลากี่โมงนะรอติดตามได้ช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดีนะครับงั้นตามดวงชะตา นะในวันนี้ก็เดี๋ยว มาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนนะสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น 13 ค่ำ ความฝันจะเป็นจริงเรื่องเดียวก็คือเรื่องแต่งงาน เรื่องอื่นเชื่อบ่ได้กาเชื่อบ่ได้กา นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังเป็นคานทองวิเวกนะโสดจนโลกลืมไปแล้ว เพราะฉะนั้น แหมก็พอมีหวังนะลุ้นบ้างนะเขาเรียกว่าช่วง วินาที เส้นจะแดง <laughs> วินาทีสุดท้ายใช่ไหม นี่ก็แล้วแต่ขอให้โชคดีแล้วกัน นะอันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง นุ่งผ้านะครับคือหมายถึงถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่อะไรในวันนี้ นะก็เปลี่ยนชุดใหม่ได้เป็นสวัสดีมาก นะครับแต่ ถ้าคุณจะสระผมในวันนี้ดีไหมเทวดารักษา เพราะฉะนั้นถ้าดวงชะตาใครตกเนี่ยนะ ให้คุณสระผมในวันนี้ดีนะครับเป็นการดี นะแล้วก็ตัดผมด้วยเทวดารักษา นะครับตัดเล็บมีทุกทาน้ำมันในวัน พฤหัสบดีเนี่ยก็ถือว่าจะมีโชคลาภ นะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับหรือจะเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภนะต่างๆนะครับการงานการเงินความรักนะคืองี้มันมีคำถามที่มาถามอาจารย์นะครับว่า ในเรื่องของการที่จะเช่าบูชาพระเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะครับเจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคือซึ่งเป็นวัตถุซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับซึ่งเป็นองค์อ่ะ คือเขาจะ ที่ร้านจะทำเนี่ยเขาจะทำองค์ยืนกับองค์นั่ง คุณรู้ไหมว่าความหมายเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรองค์ยืนกับองค์นั่ง ชะตาชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเวลา ที่คุณจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระพุทธรูปมาสักหนึ่งองค์เนี่ยนะคุณจะบูชาองค์นั่งหรือองค์ยืนนี่คือคำถาม นะและความหมายมันต่างกันด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณแบบว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นชีวิตนู่นนี่นั่นนะครับคุณต้องรีบเร่งถูกไหม ต้องรวดเร็วต้องแบบทันทีทันใดนะในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะต้องรวดเร็วอย่างฉับพลัน คุณจะต้องบูชาองค์ยืนก่อนจำไว้เลยนะ ถ้าชีวิตคุณเนี่ยถ้าคุณจะบูชานู่นนี่นั่นมาเนี่ยนะเริ่มต้นคุณต้องบูชาองค์ยืนก่อนไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะวัตถุมงคลพระอะไรก็แล้วแต่นะครับยืนไว้ก่อน แต่ถ้าองค์นั่งหมายถึงบั้นปลายชีวิตคุณมั่นคงแล้ว นะครับหมายถึงอายุมากแล้วนะรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่แล้วแบบคอยดูลูกหลานแล้วนะถ้ารุ่นพ่อรุ่นแม่เขามีฐานะมีทรัพย์ถ้าเขาจะบูชาพระหรือสร้าง พระ วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเน้นการสร้างนั่งมากกว่ายืน นะครับเพราะว่ามั่นคงแล้วไง ยืนเนี่ยสำหรับลูกหลาน นะแต่ถ้าคุณมาสร้างนั่งตั้งแต่ตอนแรก ยังไม่ได้อะไรเลยใช่ไหม <laughs> มันช้านะกว่าจะลุกขึ้นมากว่าจะทำอะไรเนี่ยนะมันไม่ได้ดั่งใจหรอก นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเคล็ดลับ นะแล้วก็เป็นความหมายด้วยที่สำคัญ นะครับแต่ถ้าคุณไปอายุมากคุณไปสร้างยืน แสดงว่าชีวิตคุณเนี่ยมันต้องเหนื่อยบั้นปลายชีวิตเหรอหรือไม่สะดวกสบายใช่ไหม อันนี้มันต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเลยถ้าคุณจะบูชาต้องบูชาองค์ยืนก่อน ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตามนะครับ แล้วพอแบบบั้นปลายชีวิตคุณมั่นคงแล้วค่อยบูชาองค์นั่งหรือคุณค่อยสร้าง วัตถุมงคลนะครับองค์เทพต่างๆเนี่ยนั่งถือว่าคุณจะมีความเขาเรียกว่า อุดมสมบูรณ์มีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะอันนี้คือความหมายนะครับ คือเวลาถ้ามีใครมาถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าคุณยังเหนื่อยอยู่ไหมเหนื่อยอยู่ นะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือวัยกลางคนเนี่ยเอายืนไว้ก่อน นั่งเนี่ยไว้ทีหลังนะ อันนี้คือสำคัญ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยจะมาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์สั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ <coughs> สาธุถ้าใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้โชคดีนะครับสมหวังในทุกประการในวันนี้เลยนะ โอเคอันนี้ CMC ได้ใบที่62นะครับโชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ยคุณจะต้องรู้จักประมาณตนนะแล้วก็ไม่ควรคิดทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรีบร้อนมากจนเกินไปต้องทำด้วยความรอบคอบ นะในเรื่องของคำพูดของท่านเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้เนี่ยจะมีอุปสรรคยังไม่ค่อยที่จะสมหวังนักคุณต้องรอคอยนิดนึงนะครับมาพูดถึงความรักของคุณเนี่ยคุณต้องใช้ความอดทนให้มาก จะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ความรักจึงจะสมหวังคุณต้องอดทนนะ มาพูดถึงธุรกิจการค้าการขายของท่านในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคุณจะพบกับปัญหา นะครับอุปสรรคต่างๆนะคุณต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งในการรอคอยถึงจะประสบผลความสำเร็จการงานยังไม่ได้งานนะครับต้องรอต่อไปในเรื่องการสมัครงานนะคะแนนสอบของคุณในวันนี้ถ้าคุณคะแนนสอบก็ถือว่าดีในวันนี้ นะมาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับอาจจะเรื้อรังนะ ท่านจะต้องใช้ความพยายามในการรักษาให้หายขาดนะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคระบบการย่อยอาหาร นะแล้วก็โรคเจ็บเส้นประสาทต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับคืออาจารย์กังวลนะคือหลังจากดวงชะตาในปีนี้ คือดาวเสาร์เสียและเสียหนักด้วย แสดงว่าประมาณช่วงกลางปีไปแล้วเนี่ยนะกรกฎาคมเนี่ยคนจะป่วยมากขึ้น มันต้องมีสาเหตุมีเหตุความดัน เส้นเลือดตีบ นะหรือเส้นประสาทมีปัญหาเนี่ย นี่มันสำคัญนะมันหมายถึงว่าช่วงกลางปีไปแล้วเนี่ยคนจะป่วยมากขึ้นมีเกณฑ์การผ่าตัดมากขึ้น นะครับ แต่ว่ามันอาจจะหนักหรือเบาก็สุดแท้แต่นะแต่คุณก็ต้องระมัดระวังให้มากนะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยเพราะเสามันเสียไง เสามันเสียเนี่ยมันเส้นประสาท มันสำคัญนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยมาถึงช่วงปรากฏการณ์ ผ่าดาว today นะเพราะฉะนั้นมาพูดถึง เรื่องของสีก่อนนะสีในวันนี้เนี่ยให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีส้มเขียวฟ้าแดงแล้วก็ขาว สีดีสุดก็คือแดง นะสีแดงดีที่สุดสีที่รองลงมาก็เหลืองได้นะครับเขียวก็ได้ นะแล้วก็อัญมณีคือทองคำทองคำดีที่สุด นะเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยบอกได้เลยราคาขึ้นแน่นอน นะครับขึ้นสูงแน่นอนนะในปีนี้เนี่ยมีเวลาอยู่เยอะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณซื้ออะไรจะไม่รู้ซื้ออะไรก็ซื้อทองไว้ก่อน ทองมันไม่เน่า คุณจำไว้ซื้อทองคำเนี่ยทองคำมันไม่เน่าต่อให้ราคามันจะขึ้นจะลงก็สุดแท้แต่ถูกไหม ทองก็คือทองใช่ไหมยังไงก็ดีอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสคุณได้กำไรเห็นอยู่แล้ว นะครับยังมีเวลาอีกเยอะนะ โอเคต่อมาอันนี้ มาพูดถึง ทิศบอกอย่าง ทิศก็จะมีตะวันออกเฉียงเหนือและทิศใต้เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นดวงคนที่ไม่ดีคนเกิดในวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังนะปัญหาเก่าๆจะกลับสร้างความเสียหายให้คุณ นะครับถ้าคุณบอกว่าเอ๊ะชีวิตฉันไม่เคยสร้างศัตรูใครอ๋อก็คงเป็นกรรมเก่าอะนะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับต่อมาคนที่เกิด ดีสุดคนวันอาทิตย์มีโชคลาภประสบผลความสำเร็จไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรหรอกนะครับต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ถือคุณจะมีความมั่นคงชีวิตมีเงินมีทองน้ำหนักก็จะขึ้นคนเกิดในวันอังคารอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จนะครับต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเต็มที่นะผู้ใหญ่คนนี้เป็นคนที่ใบหน้าออกแป้นๆเล็กน้อยพูดคุยเก่งนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี นะถือว่าคุณจะมีสังคมซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความมั่นคงวิชาความรู้ก็จะดีขึ้น นะครับนะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนนะครับสุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังโรคลมทุกชนิดรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วยนะในดวงชะตาต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะเพราะฉะนั้นในอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้นะครับมีดาวดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพูดดาวเสาร์ก่อนเสาเสียครับเสาเสียนะไปปกติรู้กันอยู่ใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นอิทธิพลดาว2ดวงที่จะดับนะครับก็จะมีดาวพระราหู ตามมาด้วยดาวเสาร์ไม่ใช่ตามมาด้วยดาวมฤตยู ตามมาด้วยดาวมฤตยูนะครับเพราะฉะนั้นราหูดับก่อน ราหูดับตั้งแต่กี่โมงล่ะตั้งแต่ช่วงเวลาเช้ามืดเลย นะเช้ามืดเนี่ยคือคุณตื่นมาราหูก็ดับเรียบร้อยแล้วนะ และตามมาด้วยดาวมฤตยูมฤตยูดับกี่โมงล่ะ มฤตยูดับก็ประมาณช่วง 12:05 น. 12:05 น.เนี่ยนะเพราะฉะนั้นทั้งราหูทั้งมฤตยูก็ ดับใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือในวันนี้พฤหัสบดีเนี่ยอาจารย์เห็นเนี่ยก็ต้องรีบบอกกันก่อนเลยเตือนล่วงหน้าไว้ก่อน นะคลิปดูดวงชะตารายวันเนี่ยอาจารย์ก็จะทำล่วงหน้าประมาณสัก3 วันอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะ7 วันสุดแท้แต่คุณจะได้ไปวางแผนชีวิตของคุณได้ว่าเอ๊ะกี่วันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคุณจะไปวางแผนได้ถูกไหม คุณจะได้ประเมินได้เลยว่าเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยอันนี้แหมยังเสี่ยงอยู่เว้ยยัง50-50อยู่ประมาณนี้ก็ได้ถูกปะ เพราะฉะนั้นดาว วันนี้ก็ต้องระวังเหตุเพศภัยต่างๆนะครับสิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเนี่ยนะ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ยังไม่ควรออกไปไหนในวันนี้ นะครับแต่ถ้าคุณจำเป็นต้องออกเดินทางไป ก็ให้คุณติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด1 องค์ อยู่แน่นอนนะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยคุณอาราธนาแขวนคอเลยนะครับ แขวนที่คอเลยเป็นมงคล นะแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาและอย่างที่สองก็คือเรื่องเหตุเพศภัยทางธรรมชาติ ดาวราหูก็คือลม นะ มนุษย์ยูก็ลม มนุษย์ยูเนี่ยเป็นกลมๆคือพายุ เร็วก็ได้ช้าก็ได้ โคตรของโคตรรุนแรงก็ได้เพราะอาดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าต้องดาวพระเคราะห์เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณระวัง ตัวให้ดีเลยในวันนี้ในช่วงนี้ นะครับฝนลมฝนฟ้าเนี่ยโอ้โหบางทีมันอาจจะรุนแรงมากเป็นพิเศษ นะคุณจะต้อง เตรียมโซ่ไว้ล่ามคุณเลยอย่าให้มัน ไปไหนถูกไหม <laughs> นี่มีเรื่องจะบอกให้ฟัง คือไม่มีคนมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยนะ ผู้หญิงเนี่ย มันแปลกมากใช่ไหมมาถามอาจารย์บอกอาจารย์พวก ดวงความรักตอนนี้เขาคนรักเขารักหนูไหม นะแล้วมันมีคำถามตลกมากเขาบอกอาจารย์ แฟนเขาตอนนี้เขารักหนูแบบบ้าคลั่งไหม คืออาจารย์ก็นึกว่ามันยังไงวะรักบ้าคลั่ง <laughs> คำถามนี้ว่า ยังนึกอยู่ในใจนะแฟนคุณเป็นมนุษย์หรือเป็นไลแคน หรือเป็นมนุษย์หมาป่าหรือเป็นแวมไพร์มันยังไงกันเนี่ย โอ้โหมันจะอะไรสักขนาดนั้นถูกไหม รักก็คือรักถูกไหมความรู้สึกดีก็ดีใช่ไหมแหมจะมาคลั่งซะขนาดนั้นนึกว่ามนุษย์หมาป่าหรืออสุรกายอะไรประมาณนี้นะ มันก็ฮาทีนึง อันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับคือดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานในวันนี้ ดาวเสาร์ไม่ดีแล้ววันนี้คุณมีแรงกดดัน อย่างชัดเจนเลยโคชาวลัคนาราศีเมษ แรงกดดันคืออะไรอ่ะ ว่าอาจารย์มีคำพยากรณ์เสริมทุกวันอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงคือดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีแรงกดดันต้องระวังให้มาก นะครับวันนี้คุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยนู่นนี่นั่น นะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวคุณเองให้ดีชาวราศีเมษนะครับการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง นะคือถ้าคนทำงานราชการเนี่ยระวังการถูกร้องเรียนนิดนึงนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ยนะครับจะมีอุบัติเหตุระวังเรื่องทุกข์ใจ นะ อึดอัดใจต้องระวังหน่อย นะครับในด้านของการงานของคุณเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปนะคุณอาจจะไม่สบายก็ได้เจ็บป่วย นู่นนี่นั่นใช่ไหม ในเรื่องของการเงินก็จะมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับต้องระวังนิดหนึ่งส่วนความรักเนี่ยคู่ครองก็ช่วยเหลือเรื่องการงานได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณในวันนี้นะครับคือในด้านของการงานเนี่ยดาวพฤหัสบดีในวันนี้ดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับแต่คุณให้ระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีคนคอยแอบดูแอบส่องคุณอยู่ นะครับทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทนิดนึงในดวงชะตา นะเอ๊ะใครหนอ ใครแอบคุณวะเดี๋ยวดูก่อนนะ เอ๊ะ อยู่ไหนอยู่ไหน มันก็น่าจะเป็นในเรื่องของ ทางไกลหรือผู้ใหญ่หรือในเรื่องของเครดิตเรื่องงานก็ได้ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยคุณอาจจะพักผ่อน นะครับหรือคุณรอคอยสิ่งใดอยู่ก็ได้ในดวงชะตาคุณแบ่งรับแบ่งสู้นะวันนี้คุณก็อาจจะมีความรู้สึกอยากที่จะไปไกลๆการเดินทางนู่นนี่นั่น นะครับการงานอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยนิ่งนะในด้านของการเงินของคุณในวันนี้ก็ถือว่า ก็มีโอกาสที่ดีจะมีโชคลาภเรื่องเงินเรื่องทองแต่ความรักไม่ค่อยดีโดยเฉพาะรักเก่าๆนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ดวงชะตาของคุณในวันนี้คุณอาจจะมีความเครียดคิดมากปวดหัว คิดสารพัดจะคิดนู่นนี่นั่นก็ต้องใจเย็นเข้าไว้อะนะ คือดาวพฤหัสบดีเป็น8เนี่ยคือมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะต้องระวังนิดนึงในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึก นะครับในดวงชะตาของคุณนะส่วนในด้านของการงานก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับต้องระวังไว้ด้วยเรื่องงานบริวารเข้าออกเข้าออกไม่นิ่งนะครับ นะการเงินของคุณก็ถือว่ายังมีรายจ่ายอยู่นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันดวงชะตาของคุณในวันนี้ก็ถือว่าคุณอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจอยู่นะครับเรื่องเก่าๆในอดีตมานะอารมณ์อาจจะดราม่าไปนิดนึง <laughs> ก็อย่าดราม่าเกินไป นะในด้านของการงานของคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่ดีนะครับประสบผลความสำเร็จแต่ด้านดีคุณจะมีเงินมีทองนะครับ มีโชคลาภดีอยู่แล้วชาวราศีกันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้คุณจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจ นะระวังนิดนึงนะครับอย่าไปคาดหวังไว้สูงมากจนเกินไปไม่ค่อยดีความรักของคุณก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจนะครับการเงินก็ถือว่าจะมีเข้ามาอยู่บ้างแต่ก็อาจจะไม่เยอะนะครับในด้านของโชคลาภก็พอที่จะมีอยู่ด้วยเช่นกันนะ งานเข้ามาอย่างไม่คาดฝันนะครับต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยวันนี้คุณอาจจะมีเรื่องเศร้าใจผิดหวัง นะครับแต่โชคลาภของคุณก็จะพอที่จะมีอยู่บ้างการเงินในวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสได้เงินประสบผลความสำเร็จ บริวารก็ช่วยเหลือคุณดีนะครับแต่ให้ระวังเรื่องงานนิดนึงอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ย ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูดวงชะตาคุณในวันนี้ นะครับให้ระวังของมีคมนะครับระวังอารมณ์และความรู้สึกนะการเงินวันนี้จ่ายแหลกเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ มีรายจ่ายมากด้วยในวันนี้ต้องระวังนิดนึงปัญหาเก่าๆที่ต้องจ่ายนะ ส่วนในเรื่องของ ความรักของคุณเนี่ยนะครับดาวคู่ครองก็ไปอยู่ในภพปุตตะเนี่ยนะคู่ครองก็ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับให้ระวังคำพูดเท่านั้นเอง ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกรมังกรดวงคุณในวันนี้ไม่ดีเลยให้ระวังอุบัติเหตุ นะปัญหาเก่าๆนะครับกรรมเก่าก็ได้ส่วนการเงินของคุณในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าการเงินก็จะมีเงินเข้าบ้าน นะค่าใช้จ่ายต่างๆเงินจากทางไกลหรือต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ นะในดวงชะตาของคุณเนี่ยแล้วก็ในเรื่องของ เซนส์ลางสังหรณ์ของคุณเนี่ยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยคุณอยู่นะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับระวังเครดิตนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดวงชะตาของคุณดาวอังคารในวันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการทำงานอย่าไปคาดหวังอะไรไว้สูงมากจนเกินไปนะครับการเงินก็มีโอกาสได้เงินนะระวังเอกสารสัญญาด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนเนี่ยดวงชะตาของคุณในวันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นะคุณจะประสบผลความสำเร็จมีอำนาจในการต่อรองนู่นนี่นั่น การงานดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผลประโยชน์ก็อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจนักนะในด้านของความรักของคุณในวันนี้เนี่ยคู่ครองก็ช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้ นะครับโอเคครบ12ราศีแล้วนะต่อมาเสี่ยงไพ่24ดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ชึบใบที่1นะครับ ชึบใบที่2ชึบใบที่3โอเคให้เวลา10วินะครับเริ่ม เช็คหงอซาสีหงอฉิบปล่อยก็จับคนเลือกไพ่ใบที่1วันนี้คุณได้ฟ้า6ไม้เท้านะครับถือว่าคุณดีน่าจะเป็นที่ยอมรับในสังคมได้รับชัยชนะประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับส่วนการเงินก็จะมีรายได้เข้ามาดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะความรักเนี่ยอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าให้ความสนใจคุณนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่2วันนี้คุณได้ฟ้า8ดาบดวงชะตาคุณเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการค้ำประกันนู่นนี่นั่นการงานอาจจะมีแรงกดดันมีอุปสรรคนะครับการเงินก็อาจจะมีปัญหาอย่างที่บอกนะครับระวังการค้ำประกันนะ ความรักอาจจะต้องหลีกหนีนะมีอุปสรรคในเรื่องของความรักไม่ค่อยดีเลยนะครับในดวงชะตาคุณ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3ปั๊บได้9ดาบ ดวงคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องคิดมาก นู่นนี่นั่นวิตกกังวลนะการงานถ้าคุณทำเกี่ยวข้องกับพวกเหล็กเส้นพวกอุตสาหกรรมต่างๆถือว่าดีนะการเงินอาจจะติดขัดคุณอาจจะมีความคิดกังวลเรื่องการเงินมากจนเกินไปในบางครั้งความรักของคุณเนี่ยก็อาจจะต้องเลิกลากันในที่สุดนะความรักก็ไม่ดีนะครับ โอเคอันนี้ครบ12ราศีแล้วถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ